สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับ Power Bank xiaomi รุ่น e32 นะครับก็ตัวนี้เฮ้ย เทียบกับราคานะถ้าเทียบกับราคานะบอกเลยคุ้มมากนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่200กว่าบาทไม่ถึง300นะครับก็นะครับลองดูจังหวะนะกันเนาะเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้ราคาถูกๆนะครับก็รอจังหวะที่มาลดราคานะครับหรือช่วงที่มีคูปองเยอะๆนะครับก็โอเคนะราคาไม่เกิน300เนี่ยได้ขนาดนี้คุ้มเลยนะครับนี่ดูสิความเนียนของเกรดงานนะครับเฮ้ยพลาสติกเกรดดีมากไม่คิดว่าของราคา200กว่าบาทจะได้คุณภาพขนาดนี้นะครับและก็อย่างหนึ่งที่ชอบก็คือว่าในเรื่องของแบตจ้าแบตนะครับอยู่ที่ 20,000 นะจ๊ะ 20,000 ถ้าเกิดเราพูดนะครับมือถือเนี่ยมือถือจะอยู่ที่ 4,000 ถึง 4,500 นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือไอเนี่ยชาร์จมือถือได้สบายๆ4เครื่องนะครับในกรณีที่มันเต็มนะครับ 100% นะครับเพราะมัน 20,000 นะครับทั่วไปเนี่ย 4,000 4 หาร 5 ก็ 5 เครื่องแต่ว่าบางรุ่นไงมือถือบางรุ่นมัน 4,500 ก็เหลือคิดง่ายๆ4เครื่องนะครับแล้วก็นี่จ้าที่สะดวกอย่างหนึ่งคือตรงนี้นี่แกะออกมานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไม่ต้องคอยมีอันนี้ให้ยุ่งยากนะครับอันนี้ติดมาเรียบร้อยแล้วครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะสั้นไปหน่อยนิดนึงนะครับเท่านั้นเองนะจ๊ะเพราะมันสั้นแค่นี้เองแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นความสะดวกเนาะไม่ต้องมีสายพวกนี้มาแล้วก็มีให้ครบทุกอันเลยนะคือตัวนี้เห็นไหมอันนี้ให้ดูตรงกลางก่อนนะครับตัวนี้คือ Type C นะครับซึ่งปกติเนี่ยใครใช้ Android ก็จะเป็น Type C อยู่แล้วแต่เขาจะมีอันนี้ให้ด้วยนี่หัวเนี่ยจะเป็นแบบรุ่นเก่านะมือถือรุ่นเก่าๆเนี่ยจะเป็นที่ชาร์จแบบรุ่นเก่าๆอย่างนี้นะจ๊ะแล้วก็ตรงนี้นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone นี่หัวแบบ iPhone นี่จ้ามีครบทุกรุ่นนะครับสามารถใช้ครบทุกรุ่นได้โอเคอ่ะไม่ต้องเสียเวลาพกไอ้นี่แล้วเฮ้ยสะดวกดีสะดวกดีแล้วก็ที่ชาร์จนะครับก็คือตรงนี้เห็นไหม ปึ๊บเลื่อนลงมาสมมุติเรา ใช้จนหมดแล้วใช่ไหมแบตหมดปึ๊บ นี่ไปเสียบกับนะครับปึ๊บตรงนี้ แล้วก็ชาร์จนะครับให้มันเต็มนะครับก็โอเคนะครับถือว่าใช้แล้วดีนะคุ้มอยู่คุ้มอยู่ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ อยากจะบอกนะครับก็คือว่าไอ้ตัวนี้นะจ๊ะ มันก็จะเป็นหน่วยวัดอย่างนี้อ่ะ มันจะไม่ใช่วัดแบบขีดนะมันจะเป็นวัดอย่างนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูปึ๊บเสียบเข้าไปเห็นไหมมันจะขึ้น100นะครับ50 25เห็นไหมมันจะจางนิดนึงนะครับแต่ว่าตรงนี้จะเห็นได้เลย25 50และ75นะครับก็ยังเป็นตัวอย่างนี้อยู่นะครับก็ถ้าเกิดเต็มก็อยู่ที่100นะครับแต่ตรงนี้อยู่ที่75นะครับเห็นกันไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ คือไอ้เนี่ยที่ไม่ชอบอย่างนึงคือเนี่ยตรงนี้มันเห็นไหมมันนิดเดียวอ่ะมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเรามองใกล้ๆก็ได้อยู่นะเพียงแต่ว่าแสงมันไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ถืองานใช้ได้ดีครับใช้ได้ดีครับคุ้มค่ากับราคาที่ไม่เกิน300 บาทอยู่คุ้มๆโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ